มาครับผมก่อนเปิดคลิปจัดไป
อะไรเนี่ยน้ำอะไร
ไอ้กระทิงแดงกระทิงแดง
กระทิงแดงกระทิงแดงนะครับผม
ไม่ได้โฆษณา
อัน กระทิงแดงนี่อย่ามาคานนะแต่นะว่า
รับรองวันนี้มีสเตรเลแน่นอนครับพี่น้อง
ทำไมอ่ะเอาลิโซญา คือซาจิผือแบงอ่ะ
Kesam damunya.
คือซาจิผือ
Kesam damunya ra. Kesam danya.
คือซาไอ้เป็กมันห้อยเป็กยาเยียเทไปมาเกยาเต็มอะก็มายีห้อง
E pe tingis.
อ่ะอ่า
E pe ya tingis ya kata wa nu kesa ji phe ba la. Ji phe ba ya kwa.
呀，具体父母呀，要比别呀比心不咯，要你说别呀，个啥鸡婆，那是对了吗？
เอามึง
个嘛呀嘛对了吗？个嘛呀飘飘。
เพียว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 
别飘嘛，小白。
จับแต่ความได้แค่ว่าเพียวเพียวนะตอนเนี้ย
别嘞，啊。
สวัสดีนะครับวันนี้ปะกันทีมงานเมาแอลดอยแหเตือนเนาะ
เนี่ย
พอดีวันนี้ว่างกัน
ใครวะนะ
พี่น้องดอยครับชวนมาเซาะป่าพอดีอันเปิ่นกินวอลแล้วไหมเปิ่นมีวันที่เปิ่นจะปากันไปเซาะป่าเซาะอย่างกินนี้เนาะ วันนี้ปะกันเหมือนเช่นเคยครับบัดดี้ อามิ
อามินี่
พามาไหนครับ
โอ้ไม่เจอกันนานเลย
嗯，那边呀，别呀来回去呢，我的说不许啥，不许别不许那个不嘛，我花不拉那边是你妈个，啊，但我没我嘛，你们就等你啊。
เอาปวด แล้วกูจะสั่งไอ้ตัวนี้ว่ามัวมา ว่าไปเสียจัดตัวนี่ไม่มาว่าไปเสียจัดตัวมาดู
พร้อมแล้วก็ไปเลยเนาะ
ไปเลย
จัดไป
จับไป
ไป
วันนี้กำลังเดินหาทำเลนะครับ
ว่าเราจะลงตรงไหนใช่ไหม
เราจะกั้นน้ำแล้วเราจะวิทน้ำเหมือนปีก่อนนะครับเราหาทำเลก่อน
อะไร
อ๋อ
ไม่อยู่อ่ะไม่อยู่อ่ะ นะ
อ่ะตามมา
ตามไป
ไปอยู่เนอะฮะโคตรขี้ปุ่มเนอะเฮ้ย พอพูดนะพอพูด
ปล่อยควายไป ตัวอะไร
ไก่ป่า
ตัวเนี้ย
เอาเลย
มันจะบินแล้วนะ
แม่เมียก็สั่งเอาปืนยิงมาหนึ่งตัว
บินแล้วนะ
<coughs> ใส่เป่ามาเก็บมันกัน
ยัง
เออใส่ได้ไหม เอาหาลูกนี้ไปเลยเอาหาลูกนี้ไปเลยแล้วก็ไปกินมะรุนเนาะ
เดี๋ยวไปหาที่เก่าไปแล้วค่ะ
โอเค
ฮะรุ่นนี้ไปเลย
มาแล้วก็เกิดเป็นตีเป็นตีเนาะ
เมื่อสายยาลูกขวาไปรอเถอะต้องให้ลูกขวาว่า
ก็ยังใส่ปลาเลยนะ
อาจจะเฉยให้เนี่ยว่าเชียวให้ยังอ่ะ จ้าตัวผมมาจ้าตื่นตาชงอ่ะ เอาจิเกิบนี่ต้ม ที่น้ำลมมันอ่ะ ดีๆก่อน
บัดดี้นี่คือจะเอาน้ำออกไปช่องนู้นใช่ไหม แล้วเราก็จะเอาหาปลาช่องนี้อ่ะ
ใช่ครับ
น้ำใสๆนะครับผมคิดว่าไม่มีปลาแต่ปลาเยอะมากครับ อุดมสมบูรณ์ครับผมตอนนี้
มันเกิดตั้งแต่เพ่มากอะ เกี่ยวกับนี่ดีนี่จะเป็นคนสั่งการเอง
ชมประธานเก่าเหรอ
ไปเคลื่อนนี่ก็พ่อง่ายแล้วหล่อนนะ
นี่ขึ้นมาทางร่มนะ มาได้นี่ เอาละเริ่มหยุดละ ตอนนี้เริ่มหยุดแล้วครับตรงนี้
บุษลี ค่ำแล้วแก้วตาเมียดา ที่บ้าน
โอ้ยเดี๋ยวลูกไหลมานี่
เดี๋ยวเราจะ กั้นตรงนี้อีกทีไหม มิก กั้นตรงนี้อีกทีไหม
กั้นกันดีอยู่
เอาไปมาไปตอง
ใจแก้วต่อมาต่อ ใจ มีมา ใจ
เราต้องใส่ช่วย过。
ใจ
ฟันลงมาแล้ว ไอ้ตรง เราต้องเอาต้นใหญ่ต้นน้อยเนี่ย
ใจ มาหน่อยมันต้องเวยเดี๋ยวมันยุดอะน้ำอะ เวยหน่อย ใจ
อาจารย์ตะข้างเนี่ย โอ้ตะข้างเนี่ยโอ้ยเนี่ยคนขึ้นด้วยโล เนี่ยคนตู้โล กว่าตะข้างตะฟังฮะ มันต้องตะฟังฮะกะ
พี่โสมเป็นไงบ้าง
สุดยอด แหนมก็นักมาหน่อยเฮ้ยปีเนี่ย
ฮะ
แหนมก็นักมาหน่อยปีเนี่ย
ไอ้ดูตีหน้าตีหน้าตีหน้า ปู เอาหมดครับเอาหมด
อ๋อแล้วกุ๊กเตะ
เอาโม่ไหมมันดีอ่ะ
ลูกเตะ
ได้
ไหนอ่ะ
ขนาดอยู่ฟังบอกบัดได้บอก
นี่ มันเลยบนจุกในถ้ำมันเฮ้ย
ดันที่สุด ไม่แต่อีเชีย
ไหนอ่ะ อ๋อหม้อเป็นชุดมั้งเหรอ
โอ้นี่ป่านี่ป่านี่เดี๋ยว
นี่หินนั่นโอ้ นี่ เนี่ย
นี่ โอ้ยังเป้งนี่
ไอ้ยามือกาวกันนี่เรา
นี่
นี่โอ้ย นี่ไงนี่ไง เดี๋ยวขอรุดเอากันเนอะ
ไหนเนี่ยเนาะใช่ฮะ
อาวุลิซูยังว่ามาแล้วปาจีแบงอ่ะ
อาจี งมมาแล้วครับผมนี่มืองมของเรา มือหนึ่งของห้วยต้นตองครับนี่
นี่ มือหนึ่งงมมือหนึ่งกิน
นี่ มือกาวครับมือกาว
ผสมพอด้วยนั่นเนอะกินหินเนี่ย
น้องสองตัวสองตัว
วิธีเดียวคือต้องงมเอาครับตอนนี้
นี่กี่ตัว มันมีแค่หนึ่งตัวนะ
กามเดียวก่อน
พี่โต้งเทคนิคการงมแบบว่าน้ำไม่เยอะนี่เราต้องงมยังไงพี่
แก้เตียวลงงมครับ
เอาแถวโขดหินใช่ไหม
โคตรเมียได้วะ
ฮะ
เอาโคตรเมียได้วะบ่โคตรหินนะโคตรเมียอ่ะ
ตัวปะเจมีเมียเนาะ ตัวโสดอยู่เจ๊กะ
ตัวอู้ไปแอกอะ
นุ่มโสดอะเนาะ
ธรรมดา
ก็สนใจก็ติดต่อได้นะครับหรือว่า ทักแชท เฟซบุ๊กนะครับผมเมาแอลดอยมาได้นะครับผม นี่ก็ยังรออยู่ครับ
ครับ
คนโสด
ครับสมัครไม่เลี่ยงแหล่งถังนมอ่ะ
นี่
โปรโมชั่นวันนี้ครับ ได้สามีพร้อมหนี้สิน
โหดหลายเกินอ่ะ
เดี๋ยวพอดี โชว์กินปลาดิบ สไตล์ญี่ปุ่น
ซาซูชิเหรอซาซูมิเหรอ
ซาซูชิ บรรยากาศวันนี้กับ ฝนที่โปรยปลายลงมา
ในวันที่ฝนพรำ
ในการแบบนี้ต้อง
บางไหมเหรอ
มาม่า
ยำ
อ๋อยำยำ
ในใจเธอกอดใครเอกเหรอ
นี่เอาละ
ฉ่ำหลัก
inbox มาได้เนาะ
ฮะ inbox มาได้
inbox มาได้นะในเพจนั้นเมาดอยเนาะเรดมินจะตอบแทนบุญสมครับวันนี้
แน่นอนกะบอกหมอดมาสักคำเหรอ
ป้องง่อม
ฮะ
ป้องง่อม
ป้องง่อมง่อมพอบรรยากาศนะ
ตอนนี้เราเจอคนกำลังจะไปสวบจองหวนกันแล้วครับตอนนี้ พอแล้วยังอ่ะพี่สม
ฮะ
พอแล้วยัง
ยังบ่พอเด้อ
ไหน โอ้โห
มันนอกเย็นมันเนี่ย
พี่สมจะกินกระทิงแดงอีกแล้ว มาขอมากระจัดสิช่างผม
เนี่ยแล้วป้อมหลอกเดี๋ยวถ้ามันจะหูอีกอ่ะ
โอ้ที่มาตอนได้สอนนะว่ากันเดียวมั้ย เอาซาซิมิ
แต่สิ
อะไรกล่าวว่าได้จะอย่างเงี้ยซาซิมิฮะ
นี่ตัวนี้เป็นอยู่เนี่ยเกาะมืออยู่เนี่ยด้วยเนี่ย
พวกนี้มันคือพวกกองเชียร์ครับเนี่ยเขางมกันไม่งมนี่ เป็นๆเลย
เนี่ยตัวเนี้ยเนี่ยมันเกาะมืออยู่เนี่ย
เดี๋ยวนะเป็นทีละคน
นี่ถ่ายหัวนี่เงียบเงียบเนี่ย
โอ้โห
มีไข่ครับ
หน่อยหน่อย
มีไข่นะ
ขี้มันไปยังไง
ไข่มันเนี่ย
มา
อัลลอฮ์
เฮ้ย โอ้เสียน้ำใจอะว่าดีใส่ท้องขึ้นเนี่ย
โอ้โห รสชาติเป็นไง
อร่อย
กินแล้วรู้
ได้ป่ะล้ำเหรอ
เอาก่อน
หวานนะ
เอาก่อน
ข้าวเหรอ
เอาก่อน
งึดงึดงึดอ่ะ บอกอะไรคำเดียวว่า งึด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 
โอ้ดูขนาดตัวครับผมเอาเทียบกับหน้าพี่ดุ๊กหน่อย เทียบกับปากนี่พี่ดุ๊กโอ้โห
ปัจจี้
ป่าลายลาย แกงต้นกล้วยครับ แกงต้นกล้วย แกงต้นกล้วย ป่าก็ไม่ได้กินต้นกล้วยเอา
บัดดี้ไปอย่างนี้บัดดี้
ซาจ้าดูซาจ้าดา ยากูยากูซาจ้าดูชายา
ขอแปลเป็นภาษาไทยด้วยกัน
ที่ว่าลีซอวันนี้ผมไอ้หมอ
ภาษาเมืองอะไรอ่ะ
ไทยเจ็บเอวนะ
เอาเมืองอ่ะ
เมืองนี่พอได้อยู่ไทยนี่เจ็บเอวนะ เป็นหม้อต้มข้าวครับนี่ มันจะเป็นสูตรของเฉพาะโดยเฉพาะของลีซูครับลีซู
ลีซูต้องลีซูเนาะ
ลีซูครับ
ไก่ทั้งนั้นนี่ เราพูด นี่ครับข้าวสารดอยมาแล้ว นี่ครับนี่ถากลงไปอย่างนี้
งูบางหน่อย
มันทำให้มันสุกเร็วขึ้นเนี่ย
ทำความร้อนได้ดี
เอา ซุยๆแล้วก็ใส่น้ำพอ
นี่อย่าทำเมนูครับเนี่ย
เมนูกะ แกงปลากะ
อ๋อแกงปลาเนาะ
แกงปลา
ใส่อย่างพ่อใส่อย่างพ่อ
เอานึ่งเข้านะน่ะใบเนี่ย ใบเนี่ยเอานึ่งเข้านะ
พอเครื่องปรุงกะเครื่องปรุง เตรียมมาอยู่แล้ววันนี้
ขั้นตอนการ
ใส่
หุงข้าว
เอาใส่
ไม่ใช่จะเอาแปดใส่ให้
ต้องทำไงครับบัดดี้
นี่ครับต่อนี่ก็คือเอาข้าวสามนะครับ เอาใส่ไปดิบๆเลยครับใส่ปุ๊บ นี่ครับ ก็คือนี่ครับ
นี่เขาเรียกใบอะไรครับเนี่ย
นี่ใบอ่ะ
ใบนึ่งข้าวครับ
ภาษาที่ซอก็ได้เหรอ ใบหยัง
ถาถือเพีย
ถาชุบเพีย
ถาถือเพียแล้วมาดาเกยดาฟูเกยแบบ กูเสียมาขอเชื่อดาเจ้าดาอยากกูมาแต่เรายิงกุ้งอ่ะทำไมเลยชิมเมียชาดาหอย
เอาเข้าใส่ให้หน่อย นี่
ที่ใบหิ้ง
จะทำไงต่อ
คือห่อแบบ
เอาใส่ เป็นคู่เดี๋ยวฟังเต๊ะเลย นี่ครับลักษณะเป็นคู่ครับแล้วก็ดันลงไปนะครับ ในกระบอกก็จะมีน้ำอยู่
น้ำตัวใส่เนื้อขี้อ่ะ
ผมมาใส่แล้ว เนี่ย
เราหาได้ก็ประมาณหนึ่งเนาะพี่ผสมเนาะ ก็จะกินกันเท่าที่มีครับผม ก็เยอะอยู่นะครับ เยอะอยู่ ประมาณกี่ขีดอะพี่สม
อ๋อเนี่ยขีดเนี่ยเนี่ยหมดอะใจประมาณสัก3 ขีดนะ
3 ขีดเนาะ
แหนมหนัก
กินพอ
หมอก
ให้รู้รสชาติ แต่ก็เยอะอยู่นะ3 ขีดอ่ะ
มือผมงาม
ผมบาดมือหน่อยเลยไม่
อ๋อเราเอาใส่ ใบ ไอ้นี่แล้วก็เอาใส่ข้างในกระบอกอีกทีเนาะ
อ๋อหัวลิเกีย
เรียบร้อยครับ
โอ้ยังดา
ฟันนี่เนาะ เราต้องฟันแบบนี้เขา
ไงนี่ไงกี่อ่ะ
เห็นไหมพี่โต้งเห็นไหมพี่โต้ง
ครับผม นี่เสียงของเมียดอยได้หน่อยเนาะ มีบ้านห้องป่ะ มีบ้านห้องเจ๊สองแก๊สพุ่น
เอาได้นะครับ
เพราะมันฟันกับเดือเตะครับฮะ
ทางนี้ตัวทางนี้ตัว
ไปเคลียร์ ตองนะ
หน่อยเดี๋ยว ใส่นี่แล้วเหรอ ตู้ละ
นี่แหละ
จ้า งัว
เกี่ยวมาเลย
แน่แน่ว่าแกฮะ
นี่ไม่โคพิเศษ
ยืมหมด ยืมหมดถ้วยกระดาษ
ปล่อยหนามเลย
ดึงปล่อยหนังเลย
ค่าผ่านทาง
โอ้โหก็นึกว่าเมาได้มึงว่ะหรือ
หนาม
ค่าผ่านทาง
ว่าแพนก็นึกได้ว่ะ
หนามหมูป่า
ยันนะ เดี๋ยวซอยชิ้นหมูปิ้งมาเลย ตู้หน่อยหน่อยชิ้นหมูนะ
หมูเน่าอ่ะ
เราไม่แจ่ม ปิดมาแล้วมั้ง เดี๋ยวนี้ โจ๊กนะ
อย่าบอกมัน
เดี๋ยวก็หาย
เนี่ย
เดี๋ยว ไอ้ยังไอ้ยังไอ้ยัง
ไอ้ยัง
แฝะอะไรกัน
แปะรู้
มันห่อนมันห่อน
เอามาอย่างที่มีอยู่หนอ
จะไปเถียงกัน คนละคนละ
ใช่เขาว่าต้มน้ำเหมือนเกินมันลุกพ่อนี่ว่ะ
อะไร
ไม่มาเสียบมัน
นี่
หมดแล้ว
มีอยู่เลย
โอ้มันใส่ชีสะอาดเลยเหรอเนี่ย
โอ้ต้องใช่ มีอยู่มีอยู่มีอยู่
โคละเกี่ยวอ่ะ
เอานี่มันหอมเลยเว้ย วะ
โอ้ นะ
มีอยู่โอ้ตอกอ่ะ
กินน้ำหมดเลยก็จำเคยจำพิษนะ
ต้องกินหรอ
จอด
บาร์นี่บาใส่น้ำก่อนอ่ะ กินน้ำกุ้งแบบแพ้มันตึงแบบแพ้อยู่แล้วอ่ะ
ข้างใน อันนี้มันจะหอมกว่าที่เราจะเอาข้าวใส่ไม้ไผ่เนาะที่ผสมใช่ไหม
แม่นครับ
เขาห่อใบอะไรนะเขาเรียกว่าใบอะไรนะ มิเรียกใบอะไรนะเนี่ย
ดี
ซออ่ะ
กระทุยเพีย
กระทุยแพร กระทุยเพีย
เนี่ยลำบากเว้ย ต้มซุปอ่ะ
นี่ไงครับผม
ซุปของคิงนะเบ้ย
โอ้โห แบบร้อนๆนะครับเสิร์ฟแบบร้อนๆครับวันนี้
เจ้าข้าวต้มนะไอ้ โอ้ ซุปอ่ะ
มันต้องไหม้หอยมิมันจะกรอบๆหน่อย
มีอยู่ มีอยู่อันใหม่มีนี่
พอมาล้ำ
พออยู่คนเดียวเนี่ย
บ้านเหรอ
โอ้โหเว้ย
ไม่ไหน ไม่
ได้เลย
น้ำสองห่อ ห่อดีๆกับห่อพี่คืออย่าเกาก่ะ
อย่าห่อมือบ้านหรอ
รับตรงนี้
ก็บอกข้อฮะ นั่น โอ้ ก็แห้งกับไหม้หมด
น้อยไหมฮะ
โอ้กุ้งนะ ยับบอก ฮะ
หัวพริกอันนี้มัน
อ๋อ จากเกลือมใช่ไหม เกลือใส่ละ
ปลาตัวนี้
ตัวนี้
ปลา ปลาเพิ่ม
ติดปลาใส่น้ำเปล่าใครบอก พูดใส่ก่อน
ลุยๆอย่างนี้มันไป
กินเหรอ ตื้นน้ำเขาตื้น
กินข้าวอิ่มแล้วก็กลับเลยเนาะ
ครับผมบุษลีครับผม
ไปกินข้าวกันอิ่มแล้วก็กลับกันครับผม
ครับ
ไปกลับบ้าน ไป เมื่อเฮิน
ไป
เมื่อเฮินเมื่อเฮิน
เจ้าลูกปู
ครับผม วันนี้ทริปหาปลาของเราก็ ถึงจุดที่สุดแล้วนะครับ วันนี้เราได้ปลามาแล้วกินข้าวอะไรกันเสร็จแล้วกลับเดินทางกลับแล้วครับ เดี๋ยวพบกันใหม่ใน EP ต่อไปครับผม
กดติดตามด้วยนะครับ
นี่เมีย我话嘛，我好我下早哎，我下早个不，那么啥呀？也不多，这回要那才话嘞，不是弟弟大爷个 YouTube 嘛，有多不嘛啊？啊，这里面ที่แล้วนะ我ว่าแต่我ว่าไงมา
ที่คลิปว่า
ตัวที่ควายที่ขี้หัวพอเจ็บไปตัวเจอกัน ที่หอหมูหัว
โอเคบายบาย
บ๊ายบาย